สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่าวเฒ่าก็สิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดคือเก่านะครับ แต่มื้อนี้บ่ไปไกลดอก เก็บในสวนนะครับ นี่ สวนหัวเถียงนี่นะครับ เพราะว่ามันเคยออกเห็ดอยู่นะครับ นี่ไปครับ น้องกลุ่มมือเก่านะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเก็บเห็ดในสวนนะครับ มาหาได้แกงสวยนะครับ สิได้บ่ได้เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะครับ ในดอนหัวเถียงเนี่ยนะครับ ที่ทุกปีก็เคยออกนะครับ ปีนี้ก็คงสิออกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ เฒ่าแล้ว
โผล่มาบ่ได้ โอ้ย
เฒ่าแล้ววะ
เฒ่าแล้วบ่
ก็ถือบ่ถึงว่าเฒ่าคักดอกนะ มันยังบ่ได้ออกหลาย มันก็เริ่มออก ปีใหม่ครั้งนี้ ก็ไปซ่องนี่แหละ
โอ้ สองดอก
นี่ครับ เก็บดีให้เป็นไงนี่ มันแข็ง
สวยมาก พี่ดอกนี้
โอ้ ขาวแล้วดอกนี้
มือคนเลย
แต่มันท้องมัน ท้องมันเป็นแบบใด ก็เอิ้นเห็ดเผิ้งอิหยังวะ เกิดดีๆ ที่ดอนนี่
ตะหัก แบบนี้ เห็ดไม้ไผ่
ที่เห็นบินอยู่นี่ยุงเด้อ บ่แม่นหมู่เผิ้ง
แม่นบ่ กี่ตัว คือแท้
ฝนเล็งๆ แล้วนี่ก็สิหลาย
งามแท้ ลอดสายตาคนมาได้จั่งใดนี่ กินได้ ไปต่อ พอหนาคนเอาโลด งามดี พี่อันนึง อุ้ย เกือบเหยียบ อ่อนหน่อย
เฮ้ย กี่หน่อย
พ่อเหยียบแล้วเรียบร้อย
โอ้ย พ่อ
นี่
เปล่าไหน ตอนนั้นน้ำดอกนั่นไหน
ว่ามันบ่มีมา
โอ้ย นี่เนาะ พ่อเกือบหัก
เนี่ย ดอกนี่ เฮ้ย แม่นพ่อเหยียบ เฮ้ย มันต้องวางอยู่จั่งซี้ หือ
เอ้า
บ่แม่นเด้นี่ คนเด็ด
คนเด็ด แล้วคิดว่ากินบ่ได้วะ
ว่ามีดอกเดียวแล้วถิ่มติ
อุ้ย บ่แม่นเห็ดตายเบี้ยเด้พ่อ มันท้องโกนอยู่
แม่นบ่
ขามันโกนอยู่แหม เห็ดตะไคร้บ่ บ่แม่น
เห็ดขี้เดียน
แม่น
เห็ดขี้ แม่น ขี้เดียนบ่
กินได้
แม่นบ่
กินได้ มันท้องโกนเนาะ เขาบอกว่าถ้าท้องโกนกินได้
โอ้ย เหยียบ เหยียบอีกแล้ว เกือบ เหยียบอีกแล้ว เหยียบอีกแล้ว
เกือบบ่รอดชีวิต
สีคือใบไม้วะ
ใบไม้แห้ง
นี่ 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 เฮ้ย เฮ้ย มันสิหลายอยู่ดินี่ เหมือนถกขาระวังเด้อบัดนี้
สิบ่ได้แกงอยู่บ่
เฮ้ย
โอ้ แต่ไหนจะแกงมันก็จะตายเลย
ถกขาระวัง อันนี้บ่ขมเด้อนี่ เห็ดอันนี้
อันนี้มันอร่อยบ่
เออ
มันไม่ค่อยกินเนาะ สวย ป๊าด เก็บตะกร้าแล้ว
ใช่
กินได้ พี่ นี่เทิง
มันเป็น นี่
ใส่ค่ะ
นับขึ้นมาอีก
โอ้
เห็นคนละดอกจริง
จ้ะ
เห็นดอก เห็นดอกนี่ดิ
สวย
ลองจับได้อยู่กลางนั่น
มดแดง มดแดง
น้ำประจับ
มันก็เลยสิถืกซึม
นี่ สองดอก มีแต่ดอกงามๆ นุ่ม
ๆ ดอกไม้ก่อน นี่อะ สวยงาม
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกดอนหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละนะครับ หลังจากที่เก็บอยู่ดอนหัวเถียงแล้วก็พอได้อยู่นะครับ เห็ดเผิ้งนะครับ ก็เลยลองมาเบิ่งดอนใกล้ๆ กันนะครับ เผื่อว่ามันสิเกิดนะครับ เบิ่งครับ ตอนนี้ทีมงานบ่าวเฒ่าเปิดหน้าสู้แล้วครับ เปิดหน้าสู้ยุงนะครับ บ่รู้ว่าสิสู้ยุงได้บ่นะครับ เดี๋ยวคอยเบิ่งไปนำกันครับ ว่าสิสู้ยุงไหวบ่นะครับ มีเห็ดให้เก็บบ่นะครับ ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับ เห็ดตะปูใหญ่ คือขนมปังเลยนี่ โอ้ ยุงนี่
โอ้ย เอาอีกแล้ว นึกว่าใบไม้ มันสิไปเหยียบมันบ่
เนี่ยมันเฒ่าแล้ว มันคือใบไม้สด
บ่ย่านเหยียบดอกอื่นนะ
บายได้บ่
โอ้ย เฒ่าคักแล้ว โอ้ย พ่อ
<laughs>
เอาไม่ได้
เอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอา
ไป คุณนี่ คุณนี่ คุณนี่
มันจะมีหมู่อยู่ต้น
นี่เราต้องหาดีๆ นี่บ่
มันจะดอกนี่ก็จนเฒ่าแล้วเนาะ มันก็สิบ่ปานกันหมดแล้ว
โอ้ย สิเฒ่าแล้ว อีกบ่
โอ้ย ยุงนี่
โพดโพแท้ เฒ่าบ่
เฒ่า
เรียบร้อย สบายดี
<laughs>
แก่แล้ว เฒ่าแล้ว ว่าเอา
เออ เอาไว้ทำ รุ่นเดียวกันหมดแล้วนั่น
โอ้ย แม่นบ่ เอาบ่ได้อยู่บ่ แต่อยู่ ขาแข็งอยู่
เห็ดรุ่นแรกว่าจนเฒ่า หั่น โอม โอม นั่นเอา
ตาเบิ่งดูแถวนี้ บ่แม่นเด้อพ่อ แม่นบ่ แม่น แม่น
แม่น นั่น ดอกงามพร้อมกัน อีกแดดบ่ คือยังกรอบแท้
ต้องมีอีกอะ แม่นบ่ล่ะพ่อ
แม่น นั่นแหละ
มันคือโคกแท้
<laughs> เห็ดเผิ้งโคกคันตัว มันแอ่นๆ นี่แสดงว่ามันฮ้อนแดด
แสดงว่าเห็ดอันนี้นะ อันนี้เขามันสิกรอบ มันสิโกบด้วยนี่
เห็ดตายเบื่อ
มันสิหดแล้วมันสิโกบนะ
ทองเหลือปีปี เอ้า
โอ้ยเนาะ
เด้
บ่ได้ดีซ้ำ
ไม่ค่อยเหยียบบ่ล่ะ ดึงแก้วไม่ละบัด ดอกนี้สวยงามเลย
ปาดขา จอด สวยงาม
เบิ่ง สังเกต สังเกต สังเกตยุงครับ
หน้าผากโนมันละ เอายาก เอายากดอกนี่
มันก็บ่ตอม มันก็บ่ตอมหูคนนะ
ประมาณว่าฉันจะยั่วเธอนะ มานี่ โอ้ย ท่อหนา ท่อหนา ฝ่ามือ ชึบ เอามันเกิดอีก
ตัวปิดมันงานหรอ
หมดติ่งบ่ได้เลย
โอ้ ครับ โอ้ กำลังนุ่มๆ แข็งดีพร้อม ดอกนี้เป็น เถาเก่า
โอเค เบตง
เอากระตา
เอามีดมา เอาปาดขาเห็ดเลย ต้องเอาไปยาก เอามา เอามา
ไปแล้วครับ สู้ยุงบ่ไหว แปลงร่างแล้ว
ตกใจนั่น ตกใจนั่น
ได้เสื้อคลุมหัวแล้ว ยุงหลายครับ
ไม่บอกเลยวะ
โอ้ย ที่จะไม่บอก
ก็ที่เข้าป่าเก็บเห็ดอย่าลืมแนวป้องกันนะครับ ยุงหลาย สู้บ่ไหวได้แปลงร่างแล้ว ผ้าคลุมหัวแล้ว
แปลงร่างแล้ว
อย่าได้ถอดเสื้อ เช็ดตัวไม่ดี
เพิ่นแต่ปานนั้นยังจับอยู่ เพิ่นนี่หน้าผากดำปื้อๆ อยู่เนาะ ข้างที่กระมับ เออ ถืกพอดี ยุงหลายครับ ยุงหลาย บ่เป็นธรรมดา ครับพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดที่เฮาเก็บได้ในสวนนะครับ ในสวนนี่แหละนะครับ คือเป็นสวนของเฮาเองนะครับ ที่เห็ดสิเกิดทุกปีทุกปีนะครับ สำหรับสวนนี้ก็ได้นะครับ ปีนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับ เข้ามาส่องเบิ่งก็ได้หลายอยู่นะครับ เป็นเห็ดเผิ้งนะครับ กับเห็ดกอแดงนะครับ ได้สิได้ไปแกงนะครับ ครับ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ จั่งใดก็ซอยกดติดตามช่องให้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ